เขียวสวยครับ ถ้าเขียวเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมไม่ต้องเล่นไม้ใหญ่เลย เออ เนี่ย ได้ห้าร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเขียวเรื่อยๆไม่ต้องไม้ใหญ่เลย ไม่เสี่ยงด้วยนะครับ โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้น มิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป
evoplay ยี่สิบสี่ สนุก ฟัน มันได้เงิน เย้
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม แม่กับ Squad Bomb ในช่วงหลังปีใหม่นี้ ไหนใคร ใช้ตังค์หมดไปตั้งแต่ปีใหม่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ผมนะ ผมยังไม่หมด ผมยังเหลืออยู่นะครับ เออจริงๆก็หมดหลักหมื่นแหละ <laughs> แต่ว่าเงินในนี้ผมยังเหลืออยู่นะครับผม ก็เอามาเล่นกันได้นะครับผม คือ ปกติเนี่ยผมจะเล่นในโหมด Easy นะ เพราะว่า มันค่อนข้างได้เงิน แต่วันเนี้ย ผมจะมาในโหมด Hard นะครับผม โหมด Hard เลย บอกเลยยาก ลดเงินก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆ test ไปด้วยกันนะครับว่า โหมด Hard เนี่ยมันจะยากกว่าโหมด Easy อย่างไรนะครับ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ตั้งเป้าหมายแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองเชิงมันก่อน เออ เข้าไปลองเชิงมัน ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไร สายแดง จัดไป เขียวว่ะ เออ เขียว รีเบ็ดไป บุ๊บอุ้ย เวอร์ ไม่มี ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทาง ไม่มีทางติดกันเอ้ย นี่สามครั้งติดแล้วนะ เออ มันต้องอย่างนี้ โอเค สาเหตุที่ทำไมมันเป็นโหมด hard นะครับ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่สายเยอะอย่างเดียว คือ เนี่ย สายที่แพ้ตัดและแดงอ่ะ มันมีทั้งหมดสี่สาย แต่ว่าสายที่ชนะตัดแล้วเขียวอ่ะ มันมีแค่สองสาย นะครับ ลองเทียบกับโหมดง่ายดู โหมดง่ายตัดแล้วแพ้ ตัดและแดงมีแค่เส้นเดียวเอง นะ ดูความยากของมัน แต่ว่า สิ่งที่เขาจะให้ตอบแทนมาก็คือ นี่เลย เงินรางวัล เป็นไง คูณสาม คูณ สองจุดห้า เป็นไง ลองดู test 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 จัดไป เขียว โอ้ย แดงนะครับ อย่างที่ผมบอกครับผม มันมี สี่เส้นนะ ที่จะตัดและแดงอ่ะ เนี่ย แดงรัวๆเลย แดงรัวๆ แดงมาอีกครับ แดงครับ แดงครับ ต่อไป อ้าว เหลืองว่ะ ต่อไปต้องแดง เดี๋ยวถ้ารอบนี้แดงอีกสักสองรอบ อ้าวมันเขียวว่ะ เออเนี่ยได้เก้าสิบสามบาท แต่เราก็เบ็ดไปสามสิบเอ็ดนะ อืม ก็ แทบจะครึ่งครึ่งอ่ะ อืม โอเค คือเราแพ้ได้สองตา แต่เราต้องกลับมาชนะหนึ่งที มันถึงจะคุ้ม อืม เพราะมันให้คูณสาม นี่ไง เงินของผมก็แทบจะไม่กระดิกอ่ะ ก็อยู่แถวเนี้ย อยู่พันสี่เรื่อยๆนะครับ อ่า พันสี่เรื่อยๆ เอ้ย เนี่ย ถ้าเกิดว่า เราชนะ ในโหมดเนี้ย แล้วมันแบบ ชนะเรื่อยๆอ่ะ เออ มันคุ้มนะ เพราะมันคูณสาม อย่างโหมด easy อ่ะ เราต้องชนะถึงสามตา เราถึงจะได้ แพ้ได้ตาหนึ่ง มันถึงจะคุ้มทุน ไม่งั้นมันไม่คุ้มทุนเว้ย เออ จัดไป แดงครับ ไม่เป็นไรครับ โหมด โหมด hard มัน มันแดงง่ายอยู่แล้วครับ โอกาสมันที่จะขึ้นแดงมันง่ายอยู่แล้ว แต่พอเขียวปุ๊บเนี่ย คูณสามเลยนะ อ่า แดงครับ แดงสองแล้วฮะ เหลืองหนึ่งครับ แดงครับผม แดงสามแล้วครับ แดงครับ อืม เขียวครับ สวยครับ อ่าเนี่ย เมื่อกี้เห็นไหม ประมาณนี้ ตัวเกมมันก็จะให้เราประมาณนี้ นะครับ แพ้สาม ชนะหนึ่ง วนๆกันไป อ้าว เหลืองสองแล้วอ่ะ นี่ก็ต้องแดง น่า เป็นไง เหลืองสองฮะ แดงตามสูตรครับ โบ๊ะ แดงครับ เดี๋ยวแดงอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเบ็ดดูนะครับ โอเค แดงนี้ผมเพิ่มเบ็ดไป ร้อยหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ ไปครับ เขียวครับ สวยครับ สามร้อย เป็นไง ง่ายๆนะครับ ก็ไม่ง่ายหรอก ลอง เราต้องลองสังเกตดูนะครับว่า mechanic เกมมันจะเป็น ประมาณไหนนะ นี่จากประมาณ สามพันสี่ นี่เป็น สามพันหก ละ ได้เน็ตเน็ตเลยเมื่อกี้ แล้วก็อย่าลืมลดเงินด้วย โอเคครับ โบ๊ะ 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 แดง แดงไป แดงต่อไป แดงต่อไป สวยครับ ถ้าเรารู้ว่ามันแตกยากอย่างเงี้ย เราก็ลดเงินได้เพื่อ save ต้นทุน นะครับ แดงมา แดงครับ แดงสามติดแล้วไหม มันน่าเล่นถูกปะ มันน่า มันน่าเพิ่ม bet เออ มันสามติดแล้วอ่ะ แดงมา ไม่ได้ ต้องเขียวดิ เออ แดงว่ะ เออ ไม่เป็นไรครับ เพิ่มไปครับ เพิ่มไปเลย ไม่ต้องกลัวครับ ถ้ามีเงิน <laughs> ถ้าไม่มีก็อย่าเล่นนะครับ ผมไม่ส่งเสริมในการเล่นการพนันนะครับ อ่า rebet ไป เขียวครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า เราไปเช็คยอดเงินกันก่อนครับ อ่ะ กำไรมานิดหน่อยนะครับผม กำไรมานิดหน่อย จากที่เสียไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม อืม ผมยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลย แต่ถ้า ถ้ามันถึง สามพัน เอ่อ สี่พัน เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปนะ โอเค เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนานเกินไป อุ้ย เมื่อกี้ผมลืมแก้เงินนะครับ นี่คือข้อผิดพลาดของผมเลย เหลืองด้วย อื้อหือ แดงครับ เจ็บเลยครับผม เจ็บเลย นี่คือข้อผิดพลาดใหญ่หลวงเลยนะ พลาดเลยครับ ไม่เป็นไรครับผม อ่า มันมาแล้วอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ มันเสียไม่ได้ แดงครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าแดงอีกรอบ ผมจะเพิ่ม bet นี่ผมลด bet ไปก่อน อ่า นี่เสือกเขียว อืม ไม่เป็นไรครับ พลาดเอง พลาดเองเมื่อกี้ ลด bet ไปก่อนครับ แต่ถ้าแดงสามเมื่อไหร่ ผมก็จะเพิ่ม bet ตามเดิมนะครับ อันนี้ยังเขียวอยู่ครับ rebet ไปครับ ถ้าออกเขียวก็ดีครับ ออกเขียวก็ดี ออกเขียวเราก็ได้ตังค์ครับ อืม rebet ไป แดงหนึ่งแล้วครับ random ไป พลาดเลย เมื่อกี้ เขียวก็ดีครับ ไม่จำเป็นต้องปล่อยแดง แต่ถ้าแบบมันสลับเขียวแดงเขียวแดงอย่างเงี้ย ไม่ มันทำให้เราเล่นยากครับ มันเราให้ มันทำให้เราใส่ไม้ใหญ่ได้ยากนะครับ ถ้ามันมีแดงมาติดติดกันเงี้ย มันน่าเล่นไม้ใหญ่ อ่า แดงสองแล้วครับ อืม เขียวครับ เขียวก็ดี เขียวก็ได้ ไม่ว่ากัน นี่ครับ นี่โหมด hard นะครับ เขียวมาเรื่อยๆเลย หรือดวงผมดีไม่รู้วันนี้ โอ้ย เหลืองสองว่ะ โบ๊ะ แดงครับ แดงมา ผมอยากใส่ไม้ใหญ่ ใส่ไม้ใหญ่มันแบบตื่นเต้นกว่าไง มันโป๊ะเดียวรู้เรื่องนะครับ เมื่อกี้ผมพลาดกดสองร้อยเนี่ย ลืมปรับเงิน เอ้ย เมื่อกี้แดงเท่าไหร่แล้ว อ่ะ แดงสองแล้ว อ่ะ นับใหม่ ไม่เป็นไร แดงสามมา โอเคครับ แดงสามแล้ว มันน่าเพิ่มครับ น่าเพิ่ม โป๊ะแดงสี่ครับไม่เป็นไรครับ ต่อได้นะต่อได้เพราะในโหมด hard เราได้เยอะอยู่แล้ว โป๊ะ เพิ่มครับ แดงมันห้ารอบแล้วถูกไหมเมื่อกี้ เออมันน่าเล่นมันน่าเล่น โป๊ะแดงหกแล้ว <laughs> แดงหกแล้วยิ่งต้องเพิ่มครับ ยิ่งต้องเพิ่ม ไป จะแดงเจ็ดเลยเหรอ ไม่มั้ง นั่นไงครับ พันหนึ่งร้อยเอ้ยพันแปดบาทโอเคกลับมา reset ก่อนนะครับ โอเคครับไปกันต่อ แดงหนึ่งอีกแล้วครับ ไปกันต่อครับขอแดงมา ผมจะใส่ไม้ใหญ่ แดงมา เขียวอ่ะเขียวก็ได้เขียวผมก็ได้เรื่อยๆไง ไม่มีปัญหา สลับไปสลับมา ลองสายอื่นบ้างไหมผมกดหนึ่งตลอดเลยนะไป สวยครับ สวยครับ อืมแดงหนึ่งครับ เขียวเขียวสวยครับ มาเลย ระเบิด มา อืมไป แดงสองแล้วฮะ ไปครับ เขียว ถ้าได้แดงยาวๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับเล่นแบบที่ผมบอก อืมแต่ทุนต้องหนาหน่อยนะ ทุนต้องหนาหน่อยไม่ใช่ว่าแบบว่า คุณมีทุนสามพันแล้วคุณอัดแบบ หลักร้อยตั้งแต่แรกนะไม่ไม่อัดแค่สามสิบเอ็ดบาทก็พอ ไม่งั้นตอนที่คุณเบิ้ลไม้ต่อไปอ่ะ ทุนคุณจะไม่เหลือไง เมื่อกี้ผมใส่ไปสี่ร้อยอ่ะไม้สุดท้ายกว่าจะชนะ ที่ได้มาพันหนึ่งอ่ะอืม สวยครับ เนี่ยครับเรื่อยๆเลย อีกสองร้อยไม่ถึงสองร้อยแล้วก็จะจบละเอ้ยมันแดงเรื่อยๆอย่างนี้ผมก็สบายเลยครับ ถ้าชนะอีกทีหนึ่งก็ลาก่อน <laughs> โอเคยังแดงอยู่ครับ เหลืองครับ แดงครับแดงสองแล้วนะ เขียวโอเค ถ้ามันแดงสองแล้วเขียวมาหนึ่งเนี่ย เราเท่าทุน โอเคปะ ไปครับ เขียวสวยครับ ถ้าเขียวเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมไม่ต้องเล่นไม้ใหญ่เลย เออ เนี่ย ได้ห้าร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเขียวเรื่อยๆไม่ต้องไม้ใหญ่เลย ไม่เสี่ยงด้วยนะครับ ไม่ต้องไปพะวงว่า เอ้ย แดงไม่มาสักที แดงไม่มาสักที มันไม่เข้าสูตร ถ้าได้เขียวมันก็ดีครับ ถ้าเขียวมันก็ เราก็กินเรื่อยๆครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ อืม เขียว โอเคครับผม คลิปสังเกตการก็ประมาณนี้นะครับ ในระดับ hard นะ เออ หลักการก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่า เราแพ้ ได้เยอะกว่า ถ้าชนะหนึ่งทีเราก็ คืนทุนไปเลยสองที โอเคไหม เพราะว่าตัวนี้มันคูณสามไง อืม แต่ถ้าเราตัดโดนเหลืองมันก็จะเหลือแค่ สองจุดห้า นะครับผม วันนี้ก็ กำไรนะ นิดหน่อย ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับผมติดตามได้กด Subscribe ไว้ด้วย โอเคไป โจรสล็อตไป